โซฮาเต้นตามจังหวะเพลงเคป๊อปที่ฟังผ่านหูฟังอย่างมีความสุข ทันใดนั้นสายลมแผ่วเบาก็หมุนวนรอบตัวเธอใบไม้ลอยตามจังหวะการเคลื่อนไหว เธอหยุดเต้นพลางมองไปรอบตัวด้วยความประหลาดใจก่อนจะยิ้มออกมาอย่างตื่นเต้น เธอนั่งอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัวคิดถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น จู่ๆลูกกลมเรืองแสงก็ลอยผ่านหน้าต่างเข้ามา เมื่อเธอแตะมันสายลมอ่อนโยนก็ไหลออกจากมือเธออย่างนุ่มนวล โซฮาซ้อมเต้นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน เมื่อเธอหมุนตัวและสะบัดแขนสายลมเล็กๆก็เริ่มหมุนตามจังหวะ เพื่อนๆอึ้งและตะลึง ส่วนโซฮาแกล้งทำเป็นไม่สนใจแต่แอบยิ้มอย่างพอใจ โซฮาขึ้นเวทีเล็กโดยไม่ได้วางแผนไว้ ขณะเต้นรำเสียงดนตรีและสายลมผสานกันจนเกิดแสงระยิบระยับรอบตัว ผู้ชมต่างตกตะลึงราวกับได้เห็นเวทมนต์ต่อหน้าต่อตา หลังจากทะเลาะกับเพื่อนสนิทอย่างรุนแรงโซฮารู้สึกโกรธจัด สายลมกระหน่ำพัดรุนแรงจนกระถางต้นไม้ล้มระเนระนาด เธอตกใจและรู้สึกผิดทันทีจึงเริ่มตระหนักถึงความรุนแรงของพลังในตัวเอง โซฮาซ้อมควบคุมพลังตามลำพังใต้แสงดาว เธอเต้นช้าๆอย่างอ่อนช้อยใช้มือควบคุมสายลมให้ไหลเวียนตาม ลมเคลื่อนไหวสวยงามราวกับเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง เด็กตัวเล็กพยายามถือร่มท่ามกลางลมแรง โซฮายื่นมือออกเบาๆใช้พลังลมช่วยพยุงร่มให้เด็กเดินได้อย่างมั่นคง เด็กยิ้มและโบกมือขอบคุณเธอยิ้มกลับด้วยความอบอุ่นใจ โซฮาเต้นอย่างอิสระท่ามกลางดอกไม้บานสะพรั่ง สายลมพัดให้ดอกไม้เอ็นไหวตามจังหวะการเคลื่อนไหวของเธอ เธอยิ้มอย่างมีความสุขบรรลุว่า สายลมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจเธอเอง
To catch your light 내 안에 새긴 그대의 미소.